อันนี้ได้อะไรมานะครับ เดี๋ยวเรามาดู นะครับ มันขาตั้งกล้องนะ มันจะตั้งอยู่ไหมเนี่ยเวลาเราไปถ่าย เดี๋ยวมาดู นะครับ ในกล่องจะมีอะไรบ้าง มีตัวของขาตั้งของมันนะครับ มีสายชาร์จ มีสายชาร์จ มีตัวเกี่ยวออกมาด้วยนะครับ ดูดิว่ามันจะโอเคไหม ตัวล็อกมือถือ หมุนได้เป็นแนวตั้งได้ เพราะครูเนี่ยชอบลืม อ๋อ นี่มันยืดได้ด้วย เออ เล็กจริงแล้วก็ แต่ว่ามันก็มีหลายส่วนที่มันยืดออกมาได้นะครับ ของขากางยังไงเนี่ย อ๋อ นี่ขากางออกมาแบบนี้ ก็โอเคนะ มันเล็กนิดเดียวเอง เอาใส่ผิดทาง นี่ครับ ปรับเป็นแนวนอนก็ได้ เอาไว้ไลฟ์สด ปรับเป็นแนวตั้งก็ได้ ยืดได้ หดได้ มีสายชาร์จมาให้ด้วยนะครับ สามารถเป็นอันนี้บลูทูธได้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ลองซื้อมาใช้ดู แต่โค้ชว่ามันดีนะ ทีแรกคิดว่ามันจะไม่ดี หดได้ พับเก็บแค่นี้ กึ๊บ เอาห้อยกางเกง ใส่กระเป๋าก็ถือไม่หนักมาก ก็ถือว่าคุ้มค่านะครับเนี่ย